ไปดูนี่ลูกค้าไอ้มาขายปลาไอ้เปิ้ลจะไปซื้อปลาเร็วๆซื้อปลาฝากแม่ย่า
เปิ้ลจะไปซื้อปลาอยู่เนี่ย
นี่ โห
อ้าวแล้วเราก็ไม่ได้ถุงมาด้วยนะ
เราเอามาให้แล้ว
ดู อันนี้
ดูดิ
ต้องมีร่มด้วยเหรอ
เฮ้ยปลาหมอคางดำมะเนี่ย
ค้างดำ
<laughs> นี
โลละเท่าไหร่พี่
่พ่อค้าโอ้โหอะไรปักอะ
โลละเท่าไหร่
พันหนึ่ง
ปลาหมอคางดำมะเนี่ย
ไม่ใช่ คะห้าสิบ
หนูเอา
โอ้โหปลาที่ไหนเนี่ยวิทย์ที่ไหนมาเนี่ย
ไอ้ไปบ่อเปิดมา
อ๋อ อะไรแบบเนี้ย นี่อะไรเนี่ยโอ้โห
ปลา เต็มถัง
เป็นผัง
แกถุงละสองโลสองโล
โอ้โห เอ็งไปไหนเนี่ยพี่ไม่เห็นเองเลยวันนี้
ทำได้งานพี่ไปไล่ช่วง้นี้
โอ รถรถไปทำเลยช่วงนี้
ยังไม่ได้ทำ
<laughs> นี่ โอ้โหมีร่มด้วยไอ้หนอน่ะ
ใช่ต้องมีลมหน่อยร้อนเด็ด
มึงกางให้พ่อค้าบ้างเนี่ยพ่อค้าก็ร้อนนะ
พอค้า
โอ้
ไม่เป็นไรครับ
อดทน
<laughs> โอ้โห ได้เลย นี่ครับโดยเปิ้ลซื้อฝากไอ้ย่าเออ
ไม่บริการปะ
ดูดิโอ้โห ไปเฮ้ยจะตีหัวแล้วดูดิยังหายใจอยู่เลย อืมเอ็งน็อกน้ำแข็งเลยไงเนี่ย
ใช่พี่เพราะมัน
ได้เยอะไหมกิโลอะ
เกือบเจ็ดสิบโลพี่
โอ้ โอ้โห ดูดิ